ตอนเดียวเพลาลอยนะคะคันนี้รถปีใหม่รถปี 2020 เนเน่นำเข้ามาให้ลูกค้านะคะ อยากได้เป็นคอกอยากได้เป็นตู้ทึบแจ้งเข้ามาเดี๋ยวเนเน่จัดให้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อย100โลนะคะ วันนี้เนเน่อยู่กับ Toyota Revo หน้าหมูนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ 2.8 ที่เหลือไปให้เห็นเพราะว่าอะไรเผื่อข้างนู้นนะคะ มีตัว 2.8 ลูกค้าจะได้เห็นด้วยกันหน้าเป็นหน้าหมูมาแล้วนะคะ รถปี 2020 และคันนี้มาพร้อมกับเพลาลอยค่ะ อยากได้เป็นอะไรบอกเดี๋ยวใส่ให้นะคะ คันนี้กระจังหน้าเป็นสีดำนะคะ เป็นรูปเหมือนจมูกหมูแบบนี้นะคะ ตัดกับสีรถที่เป็นสีขาวนะทุกคน และคันนี้นะคะเนเน่ให้ดูนี่เลย ตาไฟใสๆสวยๆนะคะ ตาไฟเป็นตาไฟแบบฮอลโลเจนนะคะ แล้วก็มีโคมไฟแบบ multi-reflector มาให้ คันนี้นะคะมีร่องรอยการใช้งานมา เดี๋ยวเนเน่ดูแลให้นะพวกนี้นะคะ ดูแลให้ทั้งหมดลูกค้าบอกเลยว่าสวยแน่นอน และคันนี้นะคะเนเน่รับประกันเลย ไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้แน่นอนค่ะ คันนี้นะคะสติกเกอร์พวกนี้นะคะ เดี๋ยวเนเน่เอาออกให้นะคะ รับรองว่าสวยสีสวยแน่นอนนะคะ มาดูที่ด้านข้างกันค่ะ คันนี้นะคะล้อหน้านะจะได้เป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงานนะคะ และเดี๋ยวเนี่ยพวกยางนะคะเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ลูกค้ายางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ไฟเลี้ยวคันนี้จะอยู่ที่ด้านข้างนะคะ เครื่องยนต์ 2.8 อย่างที่เห็นนะ แล้วก็ร่องรอยการใช้งานนะคะ อยู่ที่ด้านข้างตรงนี้เดี๋ยวเนเน่ดูแลให้นะ เก็บงานให้ทั้งหมดนะคะ ใครที่ไม่ซีเรียสพี่ๆท่านไหนที่โอเค รับสภาพรถคันนี้ได้จัดไปจ้ากระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถ และคันนี้นะคะมันมีพวกคราบไคลคราบน้ำอะไรพวกนี้ แล้วก็ร่องรอยของกาวสติกเกอร์นะคะ ที่ลอกออกไปนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเนเน่ดูแลให้นะ มันไม่ใช่ร่องรอยของสีที่มันไม่เท่ากันหรืออะไรนะ ลูกค้ามันเป็นรอยสติกเกอร์เนี่ยใครที่เคยติดสติกเกอร์จะรู้นะคะ นี่นะให้ดูมันเป็นคราบกาวจริงๆ พอดีว่าล้าง เอ้ยไม่ใช่ล้าง ขัดสติกเกอร์ออกไป แล้วยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ เอามารีวิวให้ก่อนเนาะคันนี้ที่จับที่เปิดรถนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็นี่มีที่กันเล็บที่เป็นโครเมียมให้นะคะ คิ้วมีให้ แล้วก็พวกนี้เหมือนกันค่ะ เป็นคราบสติกเกอร์พวกนี้นะ เดี๋ยวเนเน่ดูแลให้นะคะ จัดการให้ทั้งหมดจ้ะ มาตรงนี้ไฮไลท์ของเราดีกว่าค่ะ ตรงนี้ก็คือเพลาลอยนะคะ ที่เนเน่บอกนะ ใครที่บรรทุกหนักบรรทุกเกิน 5 ตันขึ้นไปนะ คันนี้ต้องรีบมาจับมาจองนะคะ ส่วนยางหลังนะคะ เดี๋ยวเนเน่ใส่เป็นมิชลิน XCD2 ให้นะคะ เป็นยางที่ใช้สำหรับบรรทุกโดยตรงนะคะ ลูกค้า และช่วงล่างคันนี้ก็คือพร้อมบรรทุกมากๆ หรือถ้าใครนะคะอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะ สามารถแจ้งได้คัสซีก็สวยๆนะคะ ไม่ผุไม่เป็นสนิมเลยลูกค้า มาใครที่อยากได้นะคะ ให้รีบทักรีบโทรเข้ามา ย้ำนะว่าคอกหรือว่าตู้ทึบลูกค้าอยากได้แบบไหนนะ ให้รีบแจ้งเข้ามาเดี๋ยวจะได้ใส่ให้ตามความต้องการเลยนะคะ เรามาดูกันที่ห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะคันนี้ เปิดฝาห้องเครื่องไว้รอแบบนี้แล้วนะคะ ให้ดูตั้งแต่คันหน้าเลยจ้า คันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ และห้องเครื่องนะคะ แห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้ม รอยชอล์กเดิมจากโรงงานยังมีอยู่ครบนะคะ รวมไปถึงรอยอาร์คทั้งด้านหน้าและฝากระโปรงนะ อยู่ครบหมดเลย ที่ให้ดูเพราะลูกค้านะคะจะได้มั่นใจในการรับประกันของเนเน่ว่าที่ร้านเรานะคะ รถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีไฟช็อตไม่มีไฟไหม้มาแน่นอนนะคะ ถ้ามียินดีซื้อคืนนะจ๊ะคันนี้นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยน พวกของเหลวภายในห้องเครื่องให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ ตัวกรองอากาศรวมถึงแบตเตอรี่ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนค่ะ ฮึด นี่นะคะ คันนี้นะคะใครสนใจเนเน่เปิดราคาขายที่ 555,000 บาทเท่านั้นค่ะ 555,000 บาท รถปี 2020 นะคะ เครื่องยนต์ 2.8 เพลาลอยจ้ะ วันนี้นะคะ ใครที่สนใจคันนี้ให้รีบทักรีบโทรมาค่ะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่าง หรือถ้าใครนะคะที่อยากมาหาเนเน่นะ เข้ามาที่หน้าร้านแจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อย100โลวันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่นะจ๊ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย